สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านอยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะก็เป็น อี พี ที่สองของกราฟหุ้นพารวยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะเล่น Day Trade แต่ว่าดูกราฟไม่เป็นเลยนะคะ จากที่จะรวยอาจจะซวยได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการพามาดู pattern ที่เรียกได้ว่าเป็น price pattern ที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับ pattern นี้เนี่ยมันจะแสดงถึงการกลับตัวในทิศทางขาลง จากที่เป็นขาขึ้นก็จะเป็นขาลงนะคะและก่อนที่เราจะไปดูกราฟกันนะคะ วันนี้เนี่ยไออยากจะบอกเพื่อนๆนะที่ชอบมาพูดกับไอว่าไม่ชอบคณิตศาสตร์ แต่ก่อนเนี่ยคณิตคือแบบแย่ที่สุดนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยมันยาก แล้วจะมาลงทุนในหุ้นได้ยังไง ในเมื่อมันมีตัวเลขเหมือนกัน เพื่อนๆอย่าเพิ่งกลัวตัวเลขกันไปก่อนนะคะ หรือว่าใครที่มีคนรอบตัวที่รู้สึกว่าพอเราแนะนำเขาไปแล้วเขากลัวเขาไม่ชอบ เพราะกลัวว่ามันจะยากเหมือนกับตอนที่เราเรียนตรีโกณมิติอะไรแบบนี้นะคะ ไปบอกเขาเลยว่ามันคนละเรื่องนะคะ ลองศึกษาดูค่ะ ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถพวกเราแน่นอนนะ และในวันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดู Price Pattern ที่เรียกว่า Double Top Pattern ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งใน pattern ที่นิยมมากที่สุดในการเทรดนะคะ แล้วก็ยังเป็น pattern การกลับตัวที่เชื่อถือได้ เพราะว่ารูปทรงแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเราเจอรูปทรงกราฟที่เป็น Double Top หุ้นตัวนั้นนะคะ ก็มักจะเป็นการกลับตัวจากเทรนขาขึ้น กลายเป็นเทรนขาลง ก็คือราคาลงนั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หน้าตามันเป็นยังไง เราจะดูได้ยังไง สังเกตจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทรงกราฟของจริงกันเลยค่ะ มาพูดถึง pattern ที่เรียกว่า double top นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น pattern ที่ดูไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ลักษณะจะเป็นรูปตัว M นะคะ แล้วก็การที่เราเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนที่เป็นสายแบบเทคนิคนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเจ้าหุ้นตัวนี้กำลังจะเข้าสู่เทรนขาลง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจังหวะที่เราจะระมัดระวังนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมสองอัน อืม ระหว่างเส้นแนวรับนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็นแนวรับ คือมันจะประกอบไปด้วยนะคะ สองยอดค่ะ อย่างตัวเนี้ยจะเขียนเอาไว้ว่า first top แล้วก็ second top นะคะ ก็จะเป็นยอดสองยอดด้วยกัน แล้วก็จะมีร่องอยู่ตรงกลางค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดเส้นเบสหรือว่าแนวรับขึ้นมา บางคนก็จะเรียกว่าเส้น neckline นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแน่นอนเลยค่ะว่าถ้าหากยอดที่สองไม่สามารถที่จะทะลุแนวระดับของยอดแรกได้ อย่างภาพนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าไอ้ second ตัว second top เนี่ยไม่สามารถที่จะทำราคาขึ้นไปเหนือยอดสูงสุดของอันแรกได้ first top ได้ มันก็เลยทำราคาร่วงลงมา ทีนี้นะคะ พอไม่ทะลุแล้วราคาตกลงมาเนี่ย ถ้าหากหลุดแนวรับเมื่อไหร่ ราคาก็จะเป็นทิศทางขาลงทันทีค่ะ อ่า พอจะเห็นดูออกไหม เนาะ ชัดเจนนะคะ รูปนี้ สำหรับรูปนี้นะคะก็ไปนำมาจากเว็บไซต์ของ Finansia ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามาดูหุ้นในประเทศไทยนะ ก็จะเห็นว่ามีตัวนี้นะคะ เอ โอ ที ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีการทำทรงที่เป็น Double Top มาแล้วนะคะ แล้วก็ราคาร่วงเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนะคะ ก็ยังทรงๆอยู่ sideway อยู่นะคะ อ่ะแล้วก็ขอแถมให้นิดนึงนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นบางตัวค่ะ เขาแสดงรูปทรงเป็นลักษณะเหมือนกับว่าจะเป็น double top แต่มันสามารถที่จะยืนขึ้นไปได้อีกครั้ง แล้วก็ทำสามเหลี่ยมอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ ลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่า triple top ก็คือมีสามเหลี่ยมสามอันเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ราคาร่วงลงมา คือมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปทรงนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเฝ้าดูหุ้นที่ตัวเองเนี่ยจับตามองอยู่นะคะ ว่ามันจะเป็นขาลงหรือขาขึ้นจากลักษณะของ price pattern ค่ะสรุปให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ รูปทรงกราฟที่มีลักษณะของ Double Top หรือว่าอาจจะเป็น Triple Top นะคะ ก็หมายถึงว่าราคาหุ้นเนี่ยอาจจะมีการกลับตัวจากเทรนขาขึ้นกลายเป็นเทรนขาลงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่เป็นเทรดเดอร์ฝั่งเทคนิคเนี่ยเขาก็จะขายก่อนที่หุ้นเนี่ยมันจะทะลุเส้นแนวรับนะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นการตัดขาดทุน แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นฝั่งของตัวที่เป็นกราฟทรงลักษณะที่เรียกว่า Double Bottom กันบ้าง ถ้าเป็น Double Bottom หรือว่า Triple Bottom นะคะ ก็หมายถึงว่าราคาหุ้นเนี่ยอาจจะมีการกลับตัวจากเทรนขาลงกลายเป็นเทรนขาขึ้นค่ะ แบบในรูปภาพนี้เลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะเฝ้าซื้อกันค่ะแถวๆก่อนที่เขาเนี่ยจะขึ้นมาทะลุแนวต้านนะคะ ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็ลองไปเฝ้าหน้ากราฟของตัวเองดูนะคะ ว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีก็ลองส่งมาให้ดูได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียดีๆ อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยแล้วก็บอกกันได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์แล้วก็ทีมงานของ Money Hero ด้วยนะคะ พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่จากทางช่อง Money Hero และนอกจากนี้ใครที่บอกว่าอยากจะสนับสนุนพวกเรานะคะ ก็สามารถที่จะคลิกคำว่าสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ก็จะมีแพ็กเกจให้คุณได้เลือกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกแพ็กเกจไหนคุณจะได้รับหุ้นการบ้านจากทาง Money Hero ทุกสัปดาห์ พร้อมกับคลิปที่เราเปิดให้ดูเฉพาะสมาชิกเท่านั้น แล้ววันนี้นะคะก็มาสอนพื้นฐานในเรื่องของการดูทรงกราฟดู Price Pattern แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเรียนแบบเจาะลึกลงลึกลงไปอีกนะคะ ก็สามารถที่จะแอดเข้าไปที่ ไลน์ at Money Hero ได้เลยค่ะ ก็จะมีคลิปที่จะสอนแบบละเอียดให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยไอ้ขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองด้วยนั่นก็คือแฟนเพจทัทิชาจตุรบุญค่ะ คุณสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเรื่องหุ้นการลงทุนต่างๆได้นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย ไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสนุกสนานกับการเทรด แล้วพบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ